มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะกับเรื่อง ที่ได้ยินกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะคะ มีหลายท่านหลายคนเนี่ยเขาทัก inbox ส่วนตัวเข้ามาถามเจแปนทั้ง inbox ส่วนตัวทั้งโทรเข้ามาสอบถาม ทั้ง หลายช่องทางอะเนาะเราก็เลยขออนุญาตไลฟ์ในวันนี้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลให้สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ในพื้นที่แล้วก็ที่เหล่าแฟนคลับ เอฟ ซี ต่างๆ ต้องใช้คำนี้ได้ไหม <laughs> ที่ติดตามกันอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเป็นเดือนใหม่ใช่ไหมคะ หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรยังไง นั่นนี่นู่นแอป ต้องใช้แอป ต้องจ่ายตังค์ได้เท่าไหร่ อะไรยังไง นั่นนี่นู่น ก่อนอื่นเท้าความก่อนนะคะ โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เริ่ม เริ่มลงทะเบียนนะคะ เริ่มลงทะเบียนร้านค้าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะ ร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ แล้ววันที่สิบหกที่ผ่านมาเมื่อกลางเดือนนี้ก็มีในส่วนของ ประชาชนนะคะ คุณลูกค้าว่าว่างี้ดีกว่าเนาะ กลุ่มลูกค้าที่จะไปใช้บริการร้านค้าร้านอาหารนะคะ ก็ไปเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหก ยอดเมื่อสักครู่ดิฉันเช็คยอดมา สำหรับสิทธิ์ สิทธินะคะจำนวนสิทธิ์นะคะจำนวนสิทธิ์ของคนที่สนใจเข้าร่วม โครงการนี้ยังว่างอยู่นะคะ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพันห้า สิทธิ์นะคะ สามารถลงทะเบียนได้มีมีเป็นสองประเภท อ่า ก็คือยังตอนนี้ยังลงทะเบียนได้อยู่ปกตินะคะ ยังลงทะเบียนได้อยู่เพราะว่าสิทธิ์ยังว่างอยู่ไง สิทธิ์ยังว่างอยู่ต้องหกแสนเก้า หกแสนเก้าหมื่น สามพันกับอีกห้าสิทธิ์ เช็คเมื่อสักครู่นะคะ เช็คใน ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ดอท คอม นะคะ ดอท คอม อันนี้ ไป ไป ลงทะเบียนในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ใครที่มีร้านค้า ร้าน อาหารนะคะ ร้านลอตเตอรี่ไม่ได้นะจ๊ะ ร้านเหล้าไม่ได้นะคะ ร้านลอตเตอรี่ร้านเหล้าไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆพูดแล้ว เดี๋ยวเรามาแนะนำอย่างเป็นทางการกันเลยดีกว่าสำหรับข้อมูล นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาที่ร้านค้ากันก่อนนะขออนุญาตเริ่มกันที่ร้านค้ากันก่อนนะคะ การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสำหรับร้านค้านะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปผ่านเว็บไซต์และสาขาธนาคารกรุงไทย ในเวลาทำการ ดังนั้นถ้าลงไม่เป็นพี่ป้าน้าอาคนไหนที่เข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้แล้ว เอ้ย มีข้อมูลข้อมูลนั่นนี่นู่นนะคะ คุณพี่ติดต่อธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้าน หรือ หรืออีกหนึ่งกรณีนะ ถ้าไหนๆก็ไหนๆละ ใครที่สนใจแบบเออแต่มันไม่รู้อะไรจริงๆ ที่จะแปลอธิบายเข้าไปก็ยังงงๆ ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ก็ติดต่อ inbox ส่วนตัวมาได้ยินดี ยินดีรับใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเบอร์เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ทำงานในธนาคาร จะได้ออกไปบริการให้กับพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่สอดของเรานะคะ เงื่อนไขเขาบอกว่าเอ่อ เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการสำหรับร้านค้านะคะ จะต้องเป็น กิจการประเภทร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะคุณเป็นประกอบการรายย่อยหรือเปล่า ถ้าเป็นประกอบการรายใหญ่ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นประกอบการรายย่อยเท่านั้น เป็นเป็น เอส เอ็ม อี ได้ไหม คิดว่าได้นะ ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ก็ถือว่าเป็นรายย่อยใช่ไหมอ่านะคะ ดังนั้นโรบินสัน โลตัส อะไรใหญ่ๆ จะจะไม่ร่วมนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สองนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบของนิติบุคคลแอบนะคะ อันไหนที่จดทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์ก็ต้องต้องศึกษาข้อมูลดีๆก่อนนะคะ ว่าเป็นประเภทไหน ประเภทนิติบุคคลไม่ได้นะคะ ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็น ธุรกิจแฟรนไชส์ไก่ย่างห้าดาวไม่ได้ อ่าฮะ อ่าเซเว่นไม่ได้แน่นอน นะคะ มีอะไรที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ไม่ได้นะคะอ่าอะไรอะชาลีบังเอ่อเสือเสือเป่าไฟหรืออะไรต่างที่ที่เป็นที่เป็นอ่าร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มอะไรที่เป็นแฟรนไชส์ไม่ได้นะคะอันนั้นจะไม่ได้ อ่าก็เข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะคะร้านค้าสามารถ รับเงินอ่ะเรื่องเรื่องของรับเงินวันนี้วันอังคารเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขามีปัญหากันว่าเงินไม่เข้านะคะจริงๆแล้วมันจะต้องเข้าตั้งแต่วันจันทร์นี้แล้วก็คือเมื่อวานเนาะแล้วก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะก็จะเข้าถัดไปเลยสมมติว่าวันนี้ลูกค้ามาใช้อยู่ หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ยเงิน หนึ่งพัน บาทจะเข้าวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะต่อไปอันนี้อธิบายสั้นๆเนาะใครที่อยากจะรู้ว่าเอ้ยมันติดขัดอะไรนั่นนี่นู่นก็สามารถสามารถที่จะ อ่าสอบถามกันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะต่อไปต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของประชาชน ลูกค้าที่จะไปใช้บริการนะคะลูกค้าที่จะไปใช้บริการก็สามารถที่จะ ไป ลงทะเบียนในเว็บไซต์ได้เช่นกันค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาวันนี้ยี่สิบเจ็ดแหละก็ไปใช้ได้นะคะ ลงทะเบียนตั้งแต่เวลาหกโมงนะเขามีเวลาด้วยนะคะหกโมงถึงถึงห้าทุ่มนะคะเงื่อนไขนะคะมีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นคนสัญชาติไทยนะคะอายุระหว่างสิบแปดปีขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน เป็นไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะนั้นใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้โครงการนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ย้อนแย้งไงคะเพราะหลายคนกรูไปลงกับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปค่อนข้างเยอะแล้วดังนั้นเชื่อได้ว่านะคะหกแสนเนี่ย ก็ ไม่ไม่ทะลุเป้าแน่นอนนะคะคนใช้น้อยนะคะเพราะว่าไปจำกัดสิทธิ์เขาเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์อย่างเงี้ยคือคนคือคุณมาออกทีหลังอะเนาะอ่ะพูดตรงๆว่าคุณมาออกทีหลังพอคุณมาออกรอบแรกๆมันก็อาจจะพอได้อยู่แต่อันนี้คือคุณมาออกทีหลังแล้วเฮ้ยเพิ่งมาบอกทีหลังอะเราลงทะเบียนอันนั้นไปแล้วอันนี้ไปแล้วแล้วก็มาขัดอันนั้นมาขัดอันนี้มาบล็อกอันนั้นบล็อกอันนี้มันก็ไม่ได้อะนะฮะ จำนวนนะคะเขาให้ทั้งหมดสิบล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะฮะณวันนี้เนี่ยผ่านมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ละสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบวันละ สิบวันละสิทธิ์เช็คเมื่อกี้ยังเหลืออีก หกแสนเก้าหมื่นสามพันห้าสิบ นะคะเดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่งดีกว่าแป๊บนึง ตอนนี้ลงมาละเมื่อกี้หกแสนนะคะตอนนี้ตอนนี้เหลือหกแสนสี่ค่ะ หกแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสองสิทธิ์นะคะ อ่ะต่อไปจะอธิบายเป็นเป็นสั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจกันแบบว่าให้สามารถกลับมาดูรีรันได้นะคะสามารถกลับมาดูรีรันได้หลายคนก็ ติดตามเฟซดิฉันแต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะ เอ่อหลักๆแล้วแอปเนี้ย ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดย้ำนะคะว่าแอปเอ่อว่าว่าโครงการนี้ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดจ่ายเป็นตัวเลขมาเฉยๆนะคะจ่ายเป็นตัวเลขมาเฉยๆตัวเลขก็คือ สามพัน บาท นะคะเป็นตัวเลข สามพัน บาทนะคะเดี๋ยวอธิบายเป็นเป็นพารากราฟเป็น paper paper ไปด้วยนะคะเงินเงินโครงการนี้นะคะถ้าใครเข้าร่วมแล้วโดยที่คุณไม่ได้เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะได้รับเงินอ่าใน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 แอปกระเป๋าตุงนะคะแอปกระเป๋าตุงคุณต้องโหลดมาก่อนนะคะคุณต้องโหลดแอปกระเป๋าตุงมาก่อนแล้วคุณถึงไปกดรับสิทธิ์ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จากนั้นจะได้ เอส เอ็ม เอส มายืนยันและถึงจะผูกลิงก์กับบัตรประจำตัวประชาชนแล้วมันถึงจะเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะคะแอปพลิเคชันนี้ก่อนที่จะเข้าโหลดแล้วเรียบร้อยปุ๊บคุณก็ต้องใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขหลังหน้าบัตรเออเลขหลังบัตรแล้วสแกนใบหน้านะคะถึงจะเข้ากับแอปพลิเคชันนี้ได้จากนั้นตัววงเงิน สามพัน บาทเนี้ยวงเงิน สามพัน บาทเนี้ยจะติ้งเข้าไปในระบบเข้าไปในแอปพลิเคชันของคุณนะคะแล้วก็ จะเริ่มใช้งานได้ทั้งหมดสามเดือนนะคะสามเดือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาซึ่งเพิ่งใช้ได้มาสี่วันนะคะสามอ่ายี่สิบ ยี่สิบสามตุลาใช่ไหมแล้วก็ยิงยาวไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะคะสามสิบเอ็ดธันวาจ่ายคนละครึ่งคือยังไงนะคะคือวันหนึ่งคุณจะได้ limit ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าคือ limit สูงสุดนะคะสมมุติว่าสมมุติว่าคุณไปจ่ายไปซื้อกับข้าวร้านอาหารนะคะคุณไปจ่ายข้าวร้านอาหาร สามร้อยบาทนะคะ คุณก็เติมเงินเข้าไปในนั่นนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะก็จะเป็นสามร้อยเพื่อที่จะจ่ายให้กับ ร้านค้านะคะคุณต้องเติมเงินเข้าด้วยนะคะไม่ใช่ว่า สามพัน เนี่ยคุณจะใช้ได้เลยไม่ใช่คือคนละครึ่งคือคือรัฐออกให้ครึ่งหนึ่งคือรัฐจะออกให้ได้วันละย้ำคำว่าวันละด้วยนะคะวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันวันนั้นคุณจะใช้เกินกว่านี้ไม่ได้ ได้เพียงแค่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันแล้วคุณก็ต้องเติมเข้ามาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยแสดงว่านั้นคุณ limit แบบสูงสุดแล้วนะคะ limit แบบสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็เวลาถ้าคุณซื้อเนี่ยมันจะไม่รวมมันจะไม่รวมเหล้าบุหรี่ นะคะเหล้าบุหรี่ลอตเตอรี่นะคะร้านสระผมทำผมร้านทำลงทำเล็บปั๊มน้ำมันไม่ได้นะคะไม่ได้ปั๊มน้ำมันไม่ได้นะคะแต่เป็นน้ำมันเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคได้นะคะสินค้าอุปโภคบริโภคได้ร้านอาหารได้แต่ร้านอาหารต้องไม่เป็นแฟรนไชส์นะคะตำป้าแต๋วตำอะไรต่างๆนานาที่มันเป็นแฟรนไชส์ไม่ได้อย่างที่ขั้นตอนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะตำเต๋อยำระเบิดไม่ได้นะคะเอ่อร้านอะไรอะบิงบิงชูบิ๊กสุอะไรต่างๆที่เป็นแฟรนไชส์ไม่ได้นะคะไม่เข้าร่วมเข้าร่วมไม่ได้นะคะเพราะว่าย้ำอีกทีหนึ่งร้านค้าที่จะเป็นที่จะมาลงทะเบียนกับเราเมื่อสักครู่จะต้องเป็นร้านค้าที่เป็นร้านค้ารายย่อยนะคะดังนั้นก็ต้องไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดดีๆแล้วถามว่าคนแม่สอดถามเยอะมากถามทุกกลุ่มถามทุกกลุ่มไลน์ถามทุกกลุ่มเฟซร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในแม่สอดมีร้านอะไรบ้างพี่แก้วเฮ้ยเจ้า คลิกคำว่า ดับเบิลยู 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 คนละครึ่งภาษาไทยนะคะ com แล้วเข้าไปดูแล้วก็กดเลือกนะคะเอ่อกดกดเข้าไปในเว็บไซต์นะคะแล้วก็ค้นหา นะคะที่รูปภาพมันจะเป็นทั้งหมดสี่ขีดอะค่ะสี่ขีดสี่ขีดแบบนี้นะคะ อ่ะสี่ขีด แล้วก็เลือกสถานที่อ่ะเลือกจังหวัดค่ะเลือกจังหวัดก็คือเลือกจังหวัดตากมันก็จะแสดงออกมาเลยปึ๊บมาเลยเดี๋ยวเราลองลองดู ลองมาดูนะว่า อ่าในประเทศแม่สอดเรานั้นในจังหวัดตากเรานั้นมันจะขึ้นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ แป๊บหนึ่ง ร้านค้าร้านค้าใช่ไหมคะ จะช้านิดหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะในไหนระหว่างรอเดี๋ยวเราก็อธิบายไปไปด้วยละกันนะคะสำหรับแอปกระเป๋าตุงอย่างที่บอกนะคะก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก อ่ะอันนี้ลงทะเบียนไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะคะ เช็คร้านค้านะคะ จริงๆพิมพ์ใน Google ก็ได้นะคะพิมพ์ใน Google ก็ได้ว่าเช็คเช็คร้านค้าคนละครึ่งนะคะ เช็คร้านค้าคนคนละครึ่งนะคะ เช็คร้านค้าร่วมรายการคนละครึ่งนะคะ พิมพ์พิมพ์อย่างนี้ใน Google ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ชหากันว่าเจอที่ไหนยังไงบ้าง จะไปแบบเร็วๆนะ เพราะว่ามันเป็นรายชื่อร้านค้าซึ่งน่าจะหาเจอทั่วๆไปอยู่แล้ว เจอปะเนี่ย โอ้ย วนไปวนมา อ่ะ เดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของอันนี้ดีกว่า กระเป๋าตังค์นะคะ แอปกระเป๋าตังค์ แอปกระเป๋าตังค์เนี่ย เวลาถ้าเราจะเติมตังค์นะคะ ขั้นตอนมันก็จะมีอยู่ที่ว่าเราจะต้องคลิกกลับไปที่ปุ่ม G Wallet นะคะ แล้วก็ไปเลือกธนาคารนะคะ มันจะมีโลโก้อะค่ะคุณผู้ชม มันจะมีโลโก้แบบให้เติมเงินนะคะ ก็คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงนะ ไปธนาคารง่ายสุด ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้าน เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาโหลดแอป ยืนยันตัวตน เสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะได้แอปพลิเคชันอยู่ในมือเรา แล้วเราก็เติมเงินเข้าไปในวันนั้นเลย จะง่ายที่สุด แต่สำหรับใครที่พอจะรู้เรื่องหน่อย พอที่จะเข้าใจหน่อย รู้เรื่องเทคโนโลยีหน่อย ก็สามารถเติมด้วยตัวเองได้นะคะ ก็คือคุณจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ อันดับแรกเลยคือต้องมีอินเทอร์เน็ต ต้องมี Wi-Fi ต้องมีแบบเอ่อ สามจี นะคะ ถ้าไม่มี สามจี ไม่มีอินเทอร์เน็ตเติมแบบรายวันรายเดือนนะคะ ต้องแบบว่าต้องมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะจ๊ะหนู <laughs> คุณพี่ค่ะ คุณนาค่ะ คุณอาค่ะ มันต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะคะ ทุกแอปพลิเคชันนะ ต้องบอกเลยจริง อ่ะ ก็ไปเติมใน G Wallet นะคะ ใน G Wallet แล้วก็ไปเลือกธนาคาร แล้วก็เลือกจำนวนเงินนะคะ ก็ต้องเลือกจำนวนเงินก่อนอย่างน้อยนะคะ เพื่อที่จะไปจ่ายไง มันคือคือคนละครึ่งคือรัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งคือเราต้องเติมนะ และสำหรับอันนี้คำถามเลย คำถามที่แบบทางบ้านถามกันมาเยอะ อีปี้ น้องลืมรหัสผ่านยี่ใดธนาคารอย่างเดียวเลยจ้ะ <laughs> ธนาคารอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ ไปธนาคารกรุงไทยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปยืนยันว่าแอปเนี่ยมันเป็นของของเราแต่เราลืม ธนาคารเขาจะปลดล็อกให้นะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเป็นธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านเท่านั้นนะคะ พอดีใช้เครื่องนี้ไลฟ์อยู่แล้วก็มีข้อมูลร้านค้าร้านอาหารต่างๆในแม่สอดนะคะที่ร่วมรายการนะคะยำปูดองไม่เข้าใช่ไหมคะจำได้อยู่อ่ะมาละเราก็เสิร์ชใน Google เลยนะคะ แล้วเขาก็แบบมาเจอหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเว็บไซต์คือคนละครึ่งแล้วก็เราก็จะมาเจอที่ว่าค้นราอ่าค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วเราก็มาเลือกค่ะจังหวัดตาก
สถานีแล้วเราไปกันเส้นทางนี้ยังไง
แล้วเราก็กดค้นหาได้เลย มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดแบบ แล้วมันมันจะบอกเป็นอำเภอให้ให้หมดเลยนะคะว่าเพญนภาสีด้วงจังหวัดตากเป็นธงฟ้า ร้านขนมหวานป้าเพน นะคะ อันนี้ในต้นลุ่งนะคะ เป็นร้านไอศกรีม ร้านก๋วยจั๊บเมืองตากนะคะ ร้านปรัดแตกนะคะอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปหน้าร้านด้วย อ่ะเป็นสินค้าโอทงโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขึ้นมาหมดเลย บ้านริมนงริมน้ำอะไรเนี่ยค่ะ มันจะเช็คแบบไม่ยากค่ะ ได้หมดเลย เนี่ยต่างๆนานาเนี่ยหมดเลย ครัวคุณลำไยอย่างเงี้ยค่ะ ประเด็นสังเกตง่ายๆเลยก็คือไม่ไม่ใช่เป็นร้านค้าแฟรนไชส์ไม่ใช่เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็เป็นร้านขายเหล้าขายเบียร์อะไรเนี่ยไม่ได้สักอย่างเลย ร้านขายลอตเตอรี่ก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นร้านอาหารนะคะนี่นี่ข้าวต้มลำปางแม่สอดได้นะคะข้าวต้มลำปางแม่สอด อ่า แม่ละมาดก็จะเป็นรังสรรค์ใจยาเก๋นะคะ เป็นร้านขายผลไม้นะคะ มีอะไรอีกแม่สอดแม่สอด ร้านสีม่วงอยู่ตรงไหนเอ่ย นะคะ ทวี ทวีวัฒน์อ่านี่พบพระนะคะ ร้านพี่นิดอ่าอันนี้แม่ละมาดนะคะปณิตาการค้านะคะแม่ละมาดนะคะสุรีพรอันนี้ตาก เดี๋ยวนะหาแม่สอดมันจะรวมทั้งจังหวัดมันก็จะค่อยๆค่อยๆเลือกหาเอานะคะคุณผู้ชม แล้วก็อีกอีกหนึ่งอย่างคือเวลาถ้าเราสังเกตอ่ะเราจะสังเกตเห็นก็คือสติกเกอร์เขาจะมีสติกเกอร์แบบเป็นร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ๋อบ้านบ้านผักบ้านผักรักตะวันด้วย นี่บ้านผักรักตะวันที่ตากนะคะเมื่อกี้เห็นโพสต์อยู่ แม่ตาวแม่ตาวใกล้ๆก็จะมีบ้านป้าลีนะคะ แม่แม่บ้านป้าลีเข้าร่วม มีมีใครที่ผู้ประกอบการท่านไหนนะคะพ่อค้าแม่ขายท่านไหนที่บอกว่าเอ้ยอยากเข้าร่วมบ้างเข้าไปในเว็บไซต์เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะหรือว่า ดอท คอม นั่นเองนะคะโอเคคลิปนี้ก็คงจะช่วยกระจ่างให้กับพ่อแม่พี่น้องที่หลายๆคนเกิดความสงสัยเกิดความใคร่รู้ นะคะเกิดความแบบว่าเอ้ยมาเขาทำยังไงอะไรยังไงนะนี่ก็ ใครที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงนะต้องทำยังไงนะคะประเด็นสำคัญเลยคือย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณจะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่ประเด็นแรกนะคะประเด็นที่สองก็คืออายุสิบแปดปีขึ้นไปมาเป็นคนไทยนะคะประเด็นต่อมานะคะจะต้องมีแอปพลิเคชันก็คือมีแอปกระเป๋าอ่าเป๋าตุงอยู่ในอ่ามือถือของคุณนะคะต้องทำยังไงก็สามารถโหลดแอปมาก่อนก็ได้หรือจะไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านนะคะก็ชี้แจงอธิบายการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะใครที่บอกเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้ก็แย้งกันมาได้นะคะโอเคเดี๋ยวเป็นคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อให้หลายท่านหลายคนได้มีโอกาสได้มาศึกษากันแบบสั้นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ